ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ย
อัค อัครัฐนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ที่วันนี้จะขอควงภรรยาสาวนอกวงการแพทพัทริน มาไขข้อสงสัยว่าทำไมถึงจดทะเบียนสมรสแต่ยังไม่จัดงานแต่งงาน และขอย้อนเล่าเหตุการณ์สุดพีคหวิดเลิกกัน หลังอัคโดนจับได้ว่าคุยกับสาวในวงการว้ายเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยและขอเผยนาทีชีวิตเกือบตายหลังเดินป่าแต่ว่ารอดมาได้เพราะอะไรกันนั้น ไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าขอต้อนรับหนุ่มอัค อัครัฐและภรรยาแพทพัทอริน
สวัสดีครับ
คุยแซ่บShow ครับวันนี้นะครับต้อนรับคู่รักนักปีนเขานักเดินป่านะครับนะคุณอัค อัครัฐนะครับ แล้วก็คุณแพทสวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม้ขึ้นเขาอยู่ไหนอะมันต้องมีนะ
อุ้ย และ
Trekking pole
เขาเรียกอะไรนะ
Trekking pole
Taking Pro
อ๋อไม่ได้เอามาเพราะวันนี้ไม่ต้องขึ้นเขานะ
ไม่มีไม่ได้เอามาวันนี้ ครับผม
ไม่ต้องจ้ะนั่งสบายๆพูดคุยกันและอัปเดตเรื่องข่าวดีให้พวกเราด้วย
อุ้ย
จ้า
วันนี้เขา นั่งก่อนดีกว่า
จะบอก อ๋อนั่งก่อนนะเชิญนะเชิญนะเชิญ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  ถ้ายืนเดี๋ยวจะคุยยาว
เออ ใช่ค่ะผู้ชมค่ะก่อนคุยกันนะคะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook ของคุยแซ่บShow ด้วยนะคะ กด Subscribe ใน YouTube Orange Mama ด้วย แล้วก็เคาะจอเคาะใจใน TikTok ให้เยอะๆนะจ๊ะ
ครับ
อืม
นี่รู้จักกับพี่อักมาตั้งแต่ อยู่ในท้องพ่อท้องแม่นะฮะ
ฮะ
นานมากนานไป
จริงจริงจริง
<laughs> รู้จักกันมาเตะบอลด้วยกันมานานมาก แต่ไม่เคยรู้เลยว่าทั้งคู่ผ่านการจดทะเบียนสมรสกันมาแล้วเรียบร้อย
จดแล้วครับเรียบร้อย
ครับ
ผ่านมากี่สัปดาห์กี่เดือนที่จดทะเบียนกันคะ
ประมาณ6
62
62ครับจดปี 62ครับ
ปี 62 ปี 62
ตอนนี้ 68 6 ปี
62 ปีนี้
6 ปีแล้ว
6 ปี
จดมา6 ปีแล้วครับ
อุ้ยตายละไปอยู่ไหนมาไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ
เฮ้ย เราเตะบอลด้วยกันเราไม่เคยอัปเดตกันเลยพี่ว่า
รู้จักพุทธตั้งแต่ก่อนเป็นคุณพ่ออ่ะ
เหมือนกันก็เราก็เจอกันตั้งแต่ก่อนแต่งงานมีลูกมีเต้า
ใช่ครับ
อ๋อใช่เล่นซิทคอม
คุณจดทะเบียนกัน6 ปีแล้วทำไมถึงไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยคะเนี่ย
อ๋อมันเป็นช่วงแบบช่วงก่อนโควิด
อือฮึ
เพราะว่ามัน6 ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
โควิดมันก็เพิ่งประมาณแบบ2-3 ปีที่ผ่านมา
อ่า
แล้วเหมือนตอนแรกอะตั้งใจว่าจดก่อนแล้วเดี๋ยวจะจัดงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็มันก็ชนโควิดพอดีเออ
โควิดพอดี ก็เลยไม่ได้จัดงานแต่งงาน แต่ว่าจดทะเบียนไปแล้วเรียบร้อย
ใช่
แต่วันนี้นะคุณผู้ชมครับ ในรายการที่สดๆอยู่ตอนนี้ วันนี้ที่ทั้งคู่มาออกรายการคือ วันครบรอบจดทะเบียน
พอดี
พอดีด้วย
คือบังเอิญ
โอ้
17 เมษา
ย
Happy Anniversary ฮะ
มาเอ้ยมีเดี๋ยวอะไรต้นส้มเหรอ
ไม่ มอบต้นส้มให้ได้ไหม
อ๋อจะได้แบบเป็นมงคล
อ๋อไม่เอาดีกว่า เอาปลาพา
ดิฉันมีปลา ปลามงคลของรายการ เออ
เออ
มอบให้
คุณคะคุณวันนี้ครบรอบคุณนั่งใกล้ๆกันนิดนึงได้ไหมคะสักนิดนึงเอออันนั้นใกล้ๆไป
ครับ ไม่ต้องขี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องนั่งตักกัน
เอ
โอเค
นะฮะแต่ว่าชิดกันนิดนึงสามารถจับไม้จับมือกันได้
อ
ได้ครับ
หลังเสร็จรายการวันนี้ครบรอบจดทะเบียนปีที่6แล้วจะพากันไปดินเนอร์หรือว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไงไหมครับ
ค่ะ
เออไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
<laughs> ก็เป็นจริงๆแล้วมันก็คือวันปกติหนึ่งวันไม่ได้แบบว่ามองว่ามันคือวันพิเศษอะไรแ
อืม
อือฮึ
ต่แค่แบบว่าพอรายการติดต่อมาว่าวันนี้แล้วเราคุยกันว่าเออมันบังเอิญพอดีที่ตรงกับวันที่17เมษายนที่ไปจดครับ
อืม อ้าวแล้วปกติปีก่อนๆแล้วถ้าถึงวันครบรอบอ่ะคุณมีไปเลี้ยงไปแบบสวีทหวานโรแมนติกบ้างไหม
อ่า ครับ
ลืม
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 ฮะ
<laughs> ใครลืม
ไม่ใช่พอบางที
อ๋อลืมทั้งคู่
คือเป็นคู่ที่แบบว่าไม่ได้เป็นสายแบบ
ไม่ได้ anniversary ขนาดนั้นเพราะว่าเราไปทุกวัน
ใช่ทั้งวันเกิดวันครบรอบหรือวันจดทะเบียนไม่ได้เป็นสายแบบต้องมานั่งนับ anniversary อะไรเงี้ยครับ
อ่าฝั่งนี้เขาชิวๆ
คือมัน ใช่ก็ชิลด้วยกันทั้งคู่
ฝั่งนู้น
ชิ
ชิวได้ทั้งคู่
ลมาก
ใช่
ลืมด้วยซ้ำใช่ไหม
ก็
ใช่
บางปี
เลยเหมือนว่าเอาทุกอย่างเป็นวันที่16ไปหมดเลยเพราะว่าเราเกิดวันที่16เหมือน
จะได้จำง่ายๆ
อ๋
กัน
ครับ
อ
ซึ่งตอนแรกจริงๆจะไปจดทะเบียนวันที่16เพราะว่าวันเกิดเขา16เมษายนเมื่อวาน
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็เลยแบบพอไปถึงเขตแล้วแบบอ้าววันหยุดสงกรานต์อ่ะกลับบ้าน
<laughs> อ๋อเห
<laughs>
อืม
รอ
นายทะเบียนไม่อยู่
แล้วกัน
<laughs> เออ
เออแสดงว่าไม่ได้หวานอะไรขนาดนั้นก็คือทุกวันคือวันสำคัญนั่นแหละ
ครับ ใช
อืม
ลื่มก็ได้เออบ้านคุณลืมได้ไหมคะวันสำคัญ
ลืมเลยก็ได้
บ้านลืมไม่ได้ฮะนี่ต้องจำไว้เลยนะวันเกิดลูกวันแต่งงาน
อืม
อันตรายมากใช่ไหม
ภรรยาวันขอแต่งงานนะวันเกิดลูกสาว
โอ้โห
พลาดไม่ได้นะ
มีเคืองเนาะ
ครับ
เออนิดนึงแต่คู่นี้เขาพลาดได้
ของบ้านนู้นเป็นไงฮะ
อันนี้ก็ลืม
ฮะ
สามีเป็นคนจำเหมือนกันค่ะเออไม่ค่อยหวานเหมือนกันตรงๆเหมือนกันแต่ต้อง
อ๋อ
อืม
ย้อนก่อนจดทะเบียน6ปีก่อนหน้านั้นล่ะคบกันมากี่ปี ก่อนจด
อืม
3-4 ปี
3-4 ปีครับประมาณ
อืม
ก่อนจดทะเบียน
โอ้ก็ใช้ระยะเวลา
ก็แสดงว่าคบกันมาแล้วก็จดทะเบียนก็บวกกับจดทะเบียนแล้วก็10ปีใช่ไหม
10 ปี
รวมๆแล้วประมาณ 10ปีครับ10 ปี
ที่แบบเป็นแฟนกันมาแล้วทำไมถึงเลือกจดทะเบียนก่อนแล้วทำไมถึงไม่เลือกแต่งงานก่อนเพราะว่าอะไรครับพี่
ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็วันนี้ไปจดทะเบียนกัน
ฮะ
นะ
จริงปะเนี่ย
<laughs> จริง
ไปไหมวันนี้ว่างตื่นแล้วแบบ
เดี๋ยวนะ มันผ่านการถูกขอแต่งงานเซอร์ไพรส์สวมแหวนอะไรมีไหมี
อ๋อม สวมแหวนอ๋อมีนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
มี
ครับ
<laughs> แล้วเธอไปขอเรา
นี่ต้องขอบคุณผมนะนี่ต้องขอบคุณผมนะเนี่ย
เออขอบคุณมากที่เตือนครับขอบคุณครับ ไม่คือจริงๆมันจะมีทริปหนึ่งที่แบบว่าตั้งใจจะไปแบบ
ลืม
plan ขอแต่งงานเขาที่นิวซีแลนด์
อ่
ค่ะ
แต่เหมือนทริปนั้นที่ไปอ่ะมันเกิดเรื่องเกิดราวเลยไม่ได้ขอ
ครับ
อืม
แล้วก็เลยไปขอทริปที่เวียดนามแทน
อ่าอ่า
อืม
ใช่ครับคือมีการขอแต่งงานกันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นสายแบบขอเสร็จแล้วต้องมาลงโซเชียล
ครับ
อื
หรืออะไรเงี้ยครับคือเรา
ม
อ่าฮะ
ขอเราก็รู้กันสองคนแล้วก็ทางครอบครัวเราครอบครัวเขาก็รู้แล้วเราก็คือจบแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วก็ เลิกที่จะดูวันจดทะเบียนก็ไม่ได้ไปหาพระดูลงดูฤกษ์จริงจัง
ครับ
เป็นแบบว่า รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติเขาด้วย
อ่าฮะ
อืมก็เลยแบบพร้อมแล้วก็จด
นั่นคือ หลังจากที่ขอแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ขอแต่งงานแล้ว
อืม
แล้วก็นอนคิดอยู่ดีๆวันดีคืนดีตื่นขึ้นมา
เอ้ยยังไม่ได้จดทะเบียนเลยว่ะอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่จดทะเบียนด้วย
ใช่
ก็คือขอแต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียน
ใช่ เออ
แล้วก็นอนตื่นขึ้นมาเออเธอเราไปจดทะเบียนกันเถอะอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเป็น feel นั้น
เหรอ
โถชวนกันเหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
ไม่ต้องดูเลย
เออ
แต่คือการจดทะเบียนนะ
<laughs> ใช่ครับ
เอออยากรู้ว่าอะไรถึงทำให้ไปถึงขั้นตัดสินใจที่แบบจดทะเบียนกันอะไรที่ทำให้ประทับใจในตัวทั้งสองฝ่าย
อืมฝั่งผมเป็นเหมือนแบบ เราตอนเด็กๆตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าจะไม่มีแฟนอายุเยอะกว่า
ครับ
เพราะว่าเหมือนด้วยความแบบเราเป็นเด็กไง
อ่าฮะ
เออ
นิสัยเด็กแล้วกว่าจะแบบว่าถ้าคบเด็กอ่ะมันโตขึ้นมามันจะพอดีกัน
ครับ
กับช่วงที่เราพร้อมอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นคนแรกที่อายุเยอะกว่า3 ปี
อ่าฮะ
เออแล้วก็กลายเป็นแบบอ้าวสรุปก็คือเป็นกับคนนี้
อ่าฮะอายุเยอะกว่ามันดียังไงมันถูกใจมันมัดใจเรายังไงครับพี่อัก
มันเหมือนเรามีแม่อีกคนนึงไง
โอ๊ยตายละ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเหมือนแบบว่า
เลี้ยงมากับมือ
คือปกติ <laughs> ปกติเวลาเราคบเด็กเนี่ยเราก็จะต้องแบบคอย เอาจงเอาใจคอยแบบว่าอย่างที่บอกไงวันสำคัญก็ต้องมีแบบ
อ่าอ่า ครับ
อืม
มื้อพิเศษหรือพาไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนพอคบกันแบบโตๆขึ้นมันเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบ
อืมอืม
มันไม่ได้ ยิ่งใหญ่กับเราขนาดนั้น
วุฒิภาวะอะเนาะเหมือนเขาแบบโตกว่าเรา
ใช่ฮะคือเหมือนกลายเป็นว่าความรู้สึกแล้วก็การปฏิบัติต่อกันในทุกๆวันมากกว่ามันคือเรื่องที่มันแบบสำคัญกว่า
แต่หลายคนชอบนะผู้ชายหลายคนชอบผู้หญิงโตกว่านะคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
อืม ของผมก็
ฝั่งบ้าน
<laughs>
ภรรยาผมก็โตกว่า3
คุณ
ปีนะฮะ
3 ปี
ครับผมก็
เป็นยังไงบ้างฮะ
เหมือนมีคุณแม่หนึ่งคน แล้วทุกวันนี้เหมือนกับเราเป็นลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยหยอกนะที่รักเห็นพี่อักมาก็เลยแบบว่าเออขอก๊อปปี้คำตอบพี่อักหน่อย
<laughs> เออครับ ไม่ต้องมาเวนี้บ้างเออ
เฮ้ยคุณเลี้ยวรถกลับแรงมากเลยนะกลัวเขาดูทีวีอยู่เหรอ
<laughs> ยุคนี้ต้องไวฮะใช่
อ๋อโอเคโอเค
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเหมือนแบบว่าเออเหมือนคบกับเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
อืมนั่นแหละครับ
อืม
ถึงเลือกตัดสินใจนะเพราะคนเวลาคู่กันแล้วชีวิตดีขึ้นเนี่ยก็จะเลือกอยู่ด้วยกันละแต่จุดเริ่มต้นล่ะอยากรู้เส้นทางความรัก
ใช่ครับ
อืม
จำอย่าบอกนะจำไม่ได้
เจอกันยังไงคะ
จำได้จำได้จำ
<laughs>
จำได้
ได้
จำได้นะ
จำได้จำได้ท่องมาแล้วคือเป็นเพื่อนกันใน
เข้ามาแล้วด้วย
Facebook คือเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเรา
อ่า
เออแล้วทีนี้ก็เหมือนเขา add Facebook มาก็คือเจอกันใน Facebook แต่ว่าไม่เคยทักกัน
ครับ
ก็แค่เหมือนแบบเอาเห็นคนนี้ขึ้น feed แค่เนี้ยค่ะ
อืม
คุณเป็นสายขยัน add ไหมตอนนั้นนะคุณ add
เป็น friend กันใน Facebook ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าเราไป
เป็น friend
add เขาตอนไหน
เอ้า
เออเพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่า Facebook กำลังบูมที่ยังไม่มีแบบโซเชียลเยอะเท่าทุกวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เออมันก็จะเป็นแบบมันจะเป็นแบบทั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรา confirm ใคร
อ่าอ่า
กับเราไป add ใครบ้างอะไรเงี้ยครับเออ
อ่าฮะ
มัน add เยอะไปหมดมันเลยจำไม่ได้ในช่วงนั้นใช่
จนเหมือน
ใช่
ไหมพี่
ครับ
<laughs> อ่ะแล้ว add เป็น friend กันแล้วตอนหลังมันเป็นแฟนกันยังไงเริ่มจีบกันยังไง
มันเหมือนวันหนึ่งเราเล่นถ่าย feed Facebook แล้วเราเจอ โพสต์เขาขึ้นมาว่าเขาอยู
ครับ
เช็คอินอยู่ต่างประเทศ
่ที่ไหนนะอิมาเล
อ่าฮะ
อ่า
อยู่มาเลครับแล้วเหมือนช่วงนั้นอ่ะการเมืองมาเลมันแรง
ครับ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนเราเห็นว่ามันมีเหตุการณ์แบบชุมนุมเหตุการณ์อะไรเงี้ยที่มันแบบที่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ประท้วง
ค่ะ
แล้วเห็นว่าเขาอยู่ที่นั่นพอดีก็เลยเหมือนทักไปแบบเป็นห่วงว่าแบบเห็นข่าวนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
inbox มา
inbox แต่ก่อนหน้านั้นล่ะแค่
inbox
add friend แต่ไม่เคย
ไม่เค
inbox เลย
ไม่เคยคุยกันเลย
ยทักกันเลย
อ๋อ inbox แบบนี้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็น friend กัน
ไม่เมนด้วย
อ่
อ๋
ครับ
า
อ
ข้อความที่คุณทักไปเป็นห่วงเขานี่มันเป็นยังไงคะ
ไม่เป็น feel แบบว่าอยู่มาเลเหรอแบบเห็นข่าวนี้หรือยังอะไรเงี้ยครับเป็น feel หา
อ่าฮะ
อืม
เรื่องคุยมากกว่าช่วงนั้นหาเรื่องคุย
อื
ครับ
ม
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณแพทไปมาเลไปทำอะไรครับ
คือตอนนั้นทำงานประจำอยู่แล้วด้วยความที่วันหยุดมันหายากมากแล้วพอได้หยุดติดกัน3วันปุ๊บก็เลยแบบจองตั๋วแล้วไปเลยเลยที่เราไม่ได้เช็คข่าวบ้านการเมืองอะไรเขาแล้วพอไปถึงก็เหมือนแบบเจอเขาประท้วง
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งเราก็เห็นมีระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็เดินผ่านแล้วก็แบบจะเข้าไปที่โรงแรมแล้วคนเนี้ยเขาก็เลย
อืมอืม อือฮึ
inbox มาว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเธออยู่ที่นั่นหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีข่าวแบบนี้นะเราก็บอกอ่ะชิบหายแล้วคือแบบ
<laughs>
มาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
อืม
เหมือนทีนี้เราก็เลยแบบต้องเอาตัวรอดก่อนแถวนั้น
อ่าอ่า
ก็ยังไม่ได้ตอบ inbox เขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบแชทหนักมาเลย
ครับ อ๋อเหรอ
ว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแชท
หนักขวา
ฮะ
หนักขวาเราก็แบบมันเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันเป็นใคร
แล้วก็
แล้วทำไมเราถึงจะต้องเป็นแสดงความเป็นห่วงเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยหน้าตาก็ไม่เคยเจอครับคุณอักครับ
ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าคือเราก็มันขึ้นมาใน feed พอดีแล้วก็เห็นเอ้ยเขาน่ารักดีอะไรเงี้ยครับเป็น friend กันตอนไหนแล้วเดี๋ยวหาเรื่องคุย
ครับ อ่าอ่า ครับ อ๋อ
คุณเป็นห่วงหลายคนไหมช่วงนั้นคุณ
เอาไม่ได้นับเลยครับ <laughs> ไม่หรอกมันเป็นช่ว
อื มหล่อมาก
งแบบว่า
วัยรุ่นน่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้มีใครก็คือก็คุยอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะอ่ะสรุปก็ได้คุยกันได้เปิดใจได้เริ่มคบกันแต่สายนี้คบกันไม่ได้หวานไปดินเนอร์ไปอะไรอย่างนี้นะไปเดินป่า
ครับ
อืม
เป็นคู่รักเดินป่า
ใครเป็นคนชอบเดินป่าหรือว่าทั้งคู่แบบชอบด้วยกันทั้งคู่เคมีมันเลยได้ฮะ
เป็นเดทแรกประมาณว่าชวนไปเดท
ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนเขาปกติเราก็นึกว่าเขาแบบไปกินข้าวไปช้อปปิ้งหรือไปกินข้าวดูหนังอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
แต่เหมือนเขาชวนแบบเข้าป่าชวนไปเดินป่าที่นี่ไปไหม
ฮะ
เราก็แบบว่าเราไม่เคยเจอผู้หญิงชวนไปเดินป่า
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันคือเหมือนการแบบว่า
โลกใหม่ของเรา
ด้วยแล้วก็เหมือนแบบท้าทายลองเหรอมา
อ่า
ท้าทาย
ประมาณว่าแบบกลัวเรากลัวเราไม่ไหวเหรออะไรเงี้ย
จะไหวไหม ไอ้หน้าละอ่อนนี่มันจะเดินป่ามันจะเป็นยังไงนะ
<laughs> เออ
นี่เห
มันจะ
เออ
รอ
ไหวหรือเปล่า
ใช่
นี่คือทริปแรกเหรออ่ะ
ทริปแรกที่สันหนอกวัวที่กาญจนบุรีครับแล้วเราก็
ครับ
feel แบบว่าผู้หญิงชวนไปเดินป่ามันคือการแบบว่าเหมือนดูถูกเรา
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
เราก็ตัดสินใจไปแต่เขาก็พาไปซื้อของแบบเดินป่าจริงจังเพราะเขาว่าเดินอยู่แล้วแต่เราก็คือเรียนรอดอมาเรียนลูกเสือเดินทางไกลสบาย
ไป ค่ะ โอ้ลุยอยู่แล้ว
ใช่แล้วเหมือนไปขึ้นไปเราก็จัดแบบของไปเต็มที่เป้เขาก็ซื้อใบใหญ่ให้เลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เหมือนลูกหาบเลยอะ
ก็เลยยัดทุกอย่างเข้าไปในเป้แบบ ที่จะได้ใช้ข้างบนแน่นอนอ่ะประมาณว่าขึ้นไปไม่อดตาย
แล้วได้ใช้ ได้ใช้ไหม
ได้ใช้อยู่แค่ประมาณแบบ 10%มั้งครับของเป้
เหรอฮะ
อืม
ใช่ใช้ได้แค่หัวเป้ข้างบนเนี่ย 10%ที่เหลือคือแบกไปทำไมไม่รู้
ครับ คุณพกอะไรไปบ้างฮะมันกระเป๋ามันดูใหญ่มากเลยอะการที่จะแบบว่าไปขึ้นเขา
มีแบบของกงของกินเครื่องนอนเต็นท์ขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คือกะว่าจะขึ้นไปชิวๆข้างบนไงเพราะว่าวิวข้างบนเขามันก็สวยอะไรเงี้ยครับ
อ่า ชิลไหมแล้วชิลไหม
ไอตอนข้างบนถึงแล้วก็ชิลแ
ครับ
แล้วตอนเดินล่ะ
ต่ระหว่างทางนี่ก็ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ <laughs> ไม่มันหนักด้วยสัมภาระบางอย่างมันไม่ได้ใช้ครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว เวลาเราจะไปไหนหรือว่าแม้กระทั่งการใช้ชีวิตเองอ่ะเราไม่ต้องแบกทุกอย่างไปตลอดก็ได้เอาไปเฉพาะของที่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อ่าอ่า
ทีนี้ครั้งแรกมีประสบการณ์ละก็เดินกันพาชวนไปเที่ยวเรื่อยๆจนมีอยู่แมตช์หนึ่งไปที่ลาวแล้วไปเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำ
ครับ
ไปลาวเนี่ยไม่ได้ไปเดินป่าไปแบบไปเที่ยว
ไปเที่ยวน้ำตก
ออกไปเที่ยว
น้ำตก เห็นว่าน้ำตกมันสวยดีก็เลยไปเที่ยวแต่ว่าจากตัวเมืองปากเซออกไปที่น้ำตกเนี่ยมันประมาณ40โล
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเช่า มอเตอร์ไซค์ไปครับ
ครับ
ก็ขี่ไปช่วงนั้นลาวทำ
แสดงว่าต้องเป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆขี่เท่ๆโอ้ตาย
ซูเมอร์เอ็กอันเล็กๆขี่
คันเล็กๆไปกัน
รถป๊อปอะนะรถป๊อป
เรา
รถป๊อป
ขี่กันไปสองคนแต่ว่าสมัยนั้นทางมันยังไม่ค่อยดีแล้วก็เปิดแบบเปิด
เขาขยายถนน
ค่ะ
แผนที่กันอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนมันเลยน้ำตก
เออ
แล้วเราก็คือพอเป็นภาษาลาวมันก็
ใช้เวลาอ่านนานค่ะ
ครับ
เราก็อ่านแล้วเขาขี่ไปแล้วเราก็เหมือนแบบอ่านป้ายคือตอนนั้นจะเป็น map ที่เป็น paper อยู่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็อ่านป้ายแล้วมันหันอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นจังหวะที่เขาหันมาด้วยแล้วถนนมันโค้งไงก็
ครับ
ไม่หันได้ไงก็สะกิดไงอันนี้เปล่าอันนี้หรือ
เลยทะลุโค้ง
อ่า
เปล่าเราก็หันทั้งคู่หันขวาทั้งคู่แต่ว่าทางมันโค้งซ้าย
คือรถจะโค้งซ้ายแต่ทั้งคู่
ใช่
เราหัน
คือ
หันขวา
ขวาอย่างนี้
หันขวา
เพื่อไปดูป้ายน้ำตกที่เลยมา
มันอ๋อมันเลยฝืนธรรมชาติ
อ่า
ใช่แล้วเหมือนหันกลับมาคือมันไม่ทันแล้วมันก็เลยลงลูกรังข้างทาง
ครับ
ค่ะ
ทะลุลงมาเลย
แล้วเราก็แบบกำเบรก
อ่า
มันก็เลยแทดแล้วก็ล่วงแบบทั้งคู่ด้านซ้ายตึ้มแทด
สะบัด แทด คนที่ไหนแทดครับครับ
รถแพลด
ล้มแทด
อารมณ์แทดนะ
ใช่
จ้ะ
โอเคแทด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 ลงไป
แต่เป็นดินลูกรังหินลูกรังสีส้มๆอะครับ
อ่า ครับแล้วตอนนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมอไซค์ล้มทั้งคู่อาการเป็นยังไงบ้างอาการบาดเจ็บ
ตอนล้มอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันชา
เลือดไหม มีเลือดมีอะไรไหมอ๋อนี่แขกศอกเสิร์กแตกอยู่
อ่าฮะ โห
ใช่
นะ
พี่อาร์ต
ตอนล้มอ่ะมันชาเพราะว่ามันทั้งแถบซ้าย
แถบซ้ายชาและแถบขวาล่ะ
แถบขวากาแฟอะไรเล่า
โอ้ย โถยังแวะเล่นได้
เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ยังมีแผลเป็นอยู่เลยโอ้ขอบคุณมากค่ะคุณอัคคะ
ขยันโชว์ซะด้วย
นี่เดี๋ยวไม่เห็นภาพนี่
นี่
ขยันโชว์
นี่
ขยัน
ซะด้วย
โทษนะฮะนี่โชว์แผลเป็นหรือโชว์กล้ามครับคุณอาครับ
นั่นน่ะสิ
ให้หน่อยเขาเล่นมาเยอะ
เออเขาเล่นมาเยอะอ่ะคุณถอดไปเลย
คือ ไม่ เดี๋ยวมันจะไม่ให้เกียรติรายการเอ้ย
โยนโยน
คุณนั่งคุยต่อโชว์แผล
เชิญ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 
อ่ะโอเคค่ะ คุณเล่าต่อคุณเล่า
เอ้ย
เอ้ยดีดี
ต่อสิ ดีดีดี
ไม่ต้องนมไม่ต้องเบ่งเอาธรรมดาพอ ไม่ต้องเบ่ง
เก่งแขนด้วยนะ
คือประมาณว่า
นมอย่ากระดิกนะเล่าไปแล้วนมอย่ากระดิกนะ
อันนี้เรามาเรื่องมอไซค์อยู่ใช่ไหม
มอไซค์แผล
มอไซค์
กูไม่ห่วงแขกหนาวเหนืออะไรเลย
เออ ไม่หนาว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คือมันล้มแล้วมันด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นแถบทั้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ของเราอ่ะเป็นหมูแดง
อ่า
แผลหมูแดงคือเนื้อเปิดอะเอา
แต่ของแพทอะเลือดไหลแค่ตรงเข่าที่อื่นไม่มีรอยถลอกอะไรเลยเป็นแค่แบบเข่าแล้วเลือดไหลมาอย่างนี้
ครับ อ่า มอไซค์
ค่ะ
นี่น้อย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 
ล้มตรงไหนนะมอไซค์ล้มอยู่ตรงไหนนะ
มอไซค์ล้มแถวๆนี้ครับ
อ๋อแถวๆนั้นแถวๆนั้นอ่า โอ
เอ๊ะนี่
้
นี่
เดี๋ยวนะดูเวลาตอนนี้อักกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้
อย่าเก่งสิ
เนี่ยของแพทมีแค่นี้ซึ่งเราก็นึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากก็เลยตัดสินใจแบบเที่ยวกันก่อนเพราะว่ามันเพิ่งถึงน้ำตก
ที่เข่า ไม่ไปหาหมอ
แผลมันไกลหัวใจพี่ผู้
หาหมอถ้าหาหมอเข้าไปอีก40โล
ต้องกลับไป
ต้องกลับไป
ใช่
เราไปเที่ยวก่อน
มันร้อนเดี๋ยวก่อน
เราไปเที่ยวก่อน
ทั้งเลือดอย่างนั้นเลย
ใช่ครับไม่โชคดีที่พอเราไปล้มหน้าบ้านของคนลาวเนี่ยเขาก็เหมือนมาช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้
อ๋อค่ะ
ก็เลยเที่ยวกันก่อนแล้วค่อยกลับไปตอนประมาณเย็นๆครับเหตุเกิด10โมงกลับไปหาหมอประมาณ5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ครับโอ้โห
แต่ใช้เวลานานขนาดนั้นเห็นบอกว่าคุณแพทเนี่ยพอเวลานานพอเย็นแล้วขาเดินไม่ได้
ใช่เพราะว่าเลือดมันกางแล้วเหมือนเนื้อมันยุ่ยไปแล้วค่ะ
เนื้ออะ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นมันชาจนมันไม่รู้สึกเจ็บอะพี่พูดนึกออกไหม
ครับ
แล้วพอไปถึงอนามัยเขาก็เลยเหมือนเอาน้ำเกลือที่นู่นเขาเรียกน้ำเค็มเขาเอาน้ำเกลือมาล้างให้ก็เลยเอ้าแผลยุ่ยนี่แล้วก็เหมือนหินมันเข้าไปฝัง
อ่ะฮะ ค่ะ
อืม
ตรงข้อต่อ
อ๋อหินมันฝังอยู่ข้างใน
เออหินเล็กๆแบบมันไปคา
ใช่
หินเกล็ดอะเนาะอ่าฮะ
อยู่ตรงข้อต่อของเข่าอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือเป็นรู
ครับ
เขาเป็นรู
อ๋อ
แต่ของเราอะแค่ถลอก
ครับ
ค่ะ
เออ
ของเขาเป็นนิดเดียวแต่ว่าหนักนะคือการที่แบบหินมันเข้าไปฝังแล้ววันทั้งวันคือไม่ได้ล้างแผลไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยมันก็อักเสบข้างในถูกต้องไหม
หนัก อืม อืมใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้นเห็นบอกว่าเดินไม่ได้2
แล้วก็ทำแผล
เดือนเลยเหรอฮะ
ใช่เพราะว่ามันงอไม่ได้ค่ะมันต้องแบบต้องโทษนะคะต้องเหยียดอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนั้นตอนไปอนามัยอ่ะคือเราอะร้องเสียงดังลั่นตอนแบบตอนเขามาคลีนแผลนะเอาแอลกอฮอล์ทิงเจอมาทาอะไรเงี้ยแต่เราก็ตะโกนเสียงดังแต่เขาก็คือแบบ
เขา ครับ อ่าฮะ
คนเขาถามว่าเอายามึนไหมเขา
ฮะ
อย่ามึน
ยามึนคือที่ลาวเขาเรียกว่ายามึน
ยาสูบเหรอ
ไม่
ไม่อย่า
หรือว่า
ตอนแรกนึกว่ายาสลบ
มึน เออหนู
ถาม
อ่าอ่า
ยาสลบ
แพทว่าเอายาสลบไหมเพราะมันต้องเย็บแผลต้องสะอาดอะไรเงี้ยแพทด้วยความเป็นห่วงเรา
อ่า ครับ
บอกไม่เอาไม่เป็นไรเพราะว่าจะดูแบบดูเราว่าเราเป็นอะไรไหมเพราะเราร้องเสียงดัง
อ่า
อืม
จนแบบพยาบาลเขาเย็บไปแล้วมันเจ็บเขาก็บอกเออเอายามึนมาก็ได้สรุปคือยามึนคือยาชา
<laughs> ครับ
อ๋อ
อ๋อยาชา
เออ
เย็บสด
ครับ
เออคือเขาอะเป็นห่วงเรานั่นแหละ
ฮะ
ก็ได้ยาชาได้ดูแลซึ่งกันและกันในช่วงเจ็บกลับมา
อืม
อยากใส่เสื้อเหรอ
ใจใช่ละ
แหมไม่อยากให้ใส่เลยทุกคน
อืมไม่ต้องใส่ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
เสร็จแล้ว ระหว่างนั้น ที่กลับมาแล้วดูแลกันก็คือคุณอักต้องดูแลแพทเพราะว่า2 เดือนอะเดินไม่ได้คุณผู้ชมแต่ช่วงดูแลกันเหมือนจะเป็นหนังรักโรแมนติกนะ
ใช่
ครับ
ครับ
แต่เกือบเลิกกัน
อุ้ย
เกิดเหตุอะไรขึ้น
กลายเป็น กลายเป็น horror ซะงั้น
อืม
คือช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มคุย
ครับ
แล้วเราก็แต่ก่อนเราก็เป็นสายแบบ สายซิ่ง
เดี๋ยวคุณอย่าเว้นวรรคนานดิ
สายทักครับ
<laughs>
คุณเว้นวรรค4 วิ5 วิผมตกใจเลย
มึงนี่ก็นะ
โทษโทษโทษ
เฮ้ย คุณไม่พอได้ด้วยเหรอ
คุณคะรายการสด
คุณ
อ๋อโทษครับโทษโทษครับ
อ่า
สนิทกับน้อง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โทษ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 แหม
ไม่คือมันเป็น
คุณนึกนานเนี่ยผมใจไม่ดี
มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
โอเคครับ
ที่คุณก็เคยเป็น
เอ้ยไม่มี
<laughs>
โอ้
อุ้ยคุณพุทธคุณช็อตแรง
มึงไม่ไปคนเดียว
เฮียนี่นะ
มาก
ครับ
<laughs> เป็นช่วงหนึ่งแล้วก็เราก็รู้สึกว่าช่วงนั้นเราก็ยังไม่ได้แบบว่า ลงหลักปักฐานอะไรเงี้ยครับ
Settle
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบคุยกับคนอื่นไปด้วย
ครับ
และช่วงที่เราที่อยู่โรงพยาบาลที่เราที่อยู่อนามัยที่เราอ่ะ
อ่าฮะ
ช่วงที่เราแบบถล่มทลายที่เขาดูแลเป็นห่วงอ่ะ
ครับ
เรายังแบบว่าถ่ายรูปตัวเองส่งไปแบบอ้อนผู้หญิงคนอื่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
ฮะ
นี่นึกว่าส่งไปออนแม่
และด้วยความที่เขาอ่ะพอเขาโตเขาเป็นคนไม่เช็คโทรศัพท์
นึกว่าส่งไปให้แม่ดู
ครับ
อืม
เราก็
ได้ใจ
เราก็คุยแบบไม่ต้องลบก็คือคุยปกติเพราะเขาไม่เช็คอยู่แล้ว
อื ม ติดประมาท
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รอบคอบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ อ่ะติดประมาทอะไรนั่นแหละเอออย่าไป
ประมาณ
เราก็เลยแบบนอนมันมีวันหนึ่งตอนที่เราดูแลเขาหลังจากที่เขาแบบ ทำแผลมาแล้วอะไรเงี้ยครับที่ขาเขาต้องแบบตึงอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเราก็นอนคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่
ค่ะค่ะ
แล้วเขาอ่ะอาบน้ำเสร็จพอดีแล้วเปิดประตูห้องมาแล้วหยิบแบบหยิบจากมืออ่ะ
โทรศัพท์ ครับ
เราคุยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาดึงไปเลยฟึบ
อุ้ยจากคนที่ไม่เช็คจากคนที่ไม่ยุ่งโทรศัพท์วันนั้นทำไมถึงตัดสินใจหยิบแสดงว่าเรารู้สึกเอ๊ะละ
ไม่เช็คเลยไม่ชอบเช็ค เซนส์เรามาถึงขีดสุดแล้วไงพี่พูดว่าใช่แน่นอน
เหรอ
เซนที่ผ่านมาคืออะไรความเปลี่ยนแปลงของเขาในการ
มันยังไงอะ
เขาไม่ได้เปลี่ยนเขาคือเหมือนเดิมแต่ทีนี้เสร็จมีอยู่วันหนึ่งก็แบบอยากจะดีดกีตาร์ขึ้นมา
คบกัน อืม
อ่าฮะ
หึ
อยู่ๆก็อยากจะดีดกีตาร์ร้องเพลง
ซึ่งปกติก็ไม่ค่อย
มันกองอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วกีตาร์แล้วทีนี้แบบด้วยความที่แบบเขาเรียกอะไรอะเวลามีไปถ่ายเบื้องหลังกล้องถ่ายอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เราก็ดูรายการอยู่แล้วก็แบบ มัน
เซ็นได้ว่าแบบคนนี้คนนี้อะไรเงี้ย
เซ็นได้ว่าคนนี้แน่นอน
อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบอ่ะลองจับตาดูไปก่อน
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าจะปราบอะไรพวกเนี้ยมันต้องคาหนังคาเขาพี่พูดนึกออกไหม
อืม
ก็เลยเหมือนแบบนั่นแหละวันนั้นแหละ
แล้ววันนั้นหยิบขึ้นมาเห็นอะไรคะข้อความ
หยิบปุ๊บแล้วก็ search ชื่อเลยว่าคนนี้
เราคิดอยู่แล้วว่าเป็นคนนี้
แล้วก็อ่านหมดเลย
แล้วย้อนอ่านตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกอะไถจนแบบ เออ
อ๋อเพราะคุณคิด
ลักษณะการเลื่อนมือมันเหมือนยาวมากเลยเนี่ยนะ
เยอะมากเลยนะ
เออไถจนฟิล์มเป็นรอยแบบรอย
โอ้โห
<laughs> ไม่มันก็คือมันคุยไว้มันไม่ได้ลบเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
เขาก็สามารถแบบอ่านได้ตั้งแต่ต้น
แต่แค่เพิ่งเริ่มคุย
ก็ยาวอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยาวอยู่แล้วตอนนั้นแล้วความสัมพันธ์เรายังไงครับพอคุณแพทจับได้แล้วมัน
ก็ยาวอยู่
เลิกค่ะกลับบ้านเก็บของกลับบ้านเลิก
จบที่อะไร เลิกเลย
เก็บของเลย
ไม่เอา
อ๋อ
เก็บของเหมือนจะกลับบ้านอะไรเงี้ย
ตอนนั้นก็คืออยู่ที
อยู่
อยู่ที่บ้านแล้วครับ
่
บ้าน
อ๋อ
มาอยู่
พ่อแม่
กลับมาบ้าน
บ้านแล้ว
เขา
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ยังไงอะคะแล้วบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ใจมันแป้วไหม
ใจแป้วแล้วก็ต้องแบบคือเหมือนมันก็ใช่ครับมันเหมือนมันก็
เขาจับได้อะ
หลักฐานมันคามืออะมันก็เห็นหมดแล้วเราก็เลยแบบ พอเรารู้สึกว่า moment นั้นพอเราจะเสียเขาไปอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
ต้องทำให้เขาอยู่ต้องง้อ ใช่ครับเพราะว่าเราก็เออสุดท้ายเราก็คนนี้แหละ
นะคนเราเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ใช่
ด้วย
ง้อยัง
จริง
อืม
ไงง้อยังไงครับ
ก็เหมือนให้เขาเรียกว่าอะไรก็ขอโอกาสนั่นแหละครับ
อ่าฮะ
แต่สุดท้ายมันก็คืออยู่ที่เขาว่าเขาจะให้หรือไม่ให้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าเราอะทำใจไว้แล้วว่าคือเหมือนพอมันแตกไปแล้วอะยังไงแผลนี้มันกับเขาอะมันก็ยังอยู่ แล้วเขาก็ต้องแบบ
ครับ
ต่อให้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะ
อ่า
แผลนี้มันก็จะย้ำอยู่
ครับ
เราต่อให้เขาจะโมโหหรือเขาจะเหน็บหรือเขาจะอะไรกับเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเพราะเราทำพลาดไปเอง
อืมอืม ครับ
อืม
ค่ะ
ณวันนี้ที่สองคนมาเล่าอ่ะคือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วนะตั้งแต่เขารู้จักกันใหม่ๆทีเนี้ยคนที่พี่
ใช่
แอบคุยด้วยอ่ะในตอนนั้นอ่ะ คือคนในวงการบันเทิงด้วยหรือเปล่าครับหรือว่า
มันเป็นโปร
บอกเขาไปใช่ในวงการตลกไหมบอกเขาไป
เขาเป็น
พี่พูดนั่นเอง
ใช่ไหม นั่นคือไม่ใช่ฉันจีฉันถ่ายซีรีส์กับเขาตอนนั้น
ไม่ใช่ มันเป็นแบบว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งของละครที่เคยถ่ายด้วยกันครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่แบบว่าคนที่เห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิงบ่อย
สรุปคนในวงการ
อ่ะต่อ
ๆ เคยทำงานในวงการแต่เขาไม่ได้อยู่ในวงการที่เห็นหน้าค่าตาบ่อยๆ เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เคยทำด้วยกัน
โปรเจกต์เราวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเค
<laughs> นั่นแหละครับไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเนาะ
ไม่ใช่ผู้แต่
ไม่ใช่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 
อ๋อ
กำลังหาว่าใครอยากรู้อ่ะอดีตผ่านไปแล้ว
ครับ โอเคโอเค
อดีตอดีตอดีต
แล้วทุกวันนี้ยังเจอยังคุยร่วมงานกันไหมอ่ะ
ไม่ได้เจอแล้วครับหมายถึงไม่ได้เจอแล้ว
เอาแล้วเวลาสมมติถ้าเขามีภาพออกสื่อเงี้ยเวลาแพทเห็นอะมันจี๊ดไหม
เขาไม่ได้ออกสื่อด้วยกันอยู่แล้วพี่พูดเขาไม่ได้
อ๋อ
ใช่เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงแบบเป็นหลัก
เออ ก็คือ
เป็นโปรเจกต์ที่เวียนมาเจอแค่นั้นเองใช่ฮะ
อืมโอเคเข้าใจได้
อืม ครับแล้วหลังจากนั้น
เปลี่ยนเรื่องไหม เปลี่ยน topic ยังอันนี้
ทำไมดูร้อนๆนะแอร์ก็เย็นนะเออ
เออ
แล้วหลังจากนั้นคุณอักเขากลับตัวเป็นแบบเป็นผู้ชายที่ดีรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะคุณแพทครับ
ก็เหมือนเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยค่ะ
อ่าฮะ
เออซึ่งก็เลยทำให้เราแบบให้โอกาสพอผิดครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
แต่ให้แค่ครั้งเดียวนะเป็นคนไม่มีครั้งที่สอง
อ่าฮะ อันนี้เราคุณแพทก็คิดเองได้เลยไหมฮะหรือว่าก็มีแบบมีคุณมีคน
ก็ คุณพ่อคุณปู่สอนมาว่าแบบคนเรามันพลาดกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าโอกาสมันมีแค่มันควรมีแค่ครั้งเดียว
อ่า ครับ
อืม
โอเคซึ่งโอกาสนั้นครั้งเดียวคุณได้ใช้ไปแล้ว
ใช้หมดไปแล้วค่ะ
ใช้ไปแล้วไม่คือฝั่งเราอะคลีนไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายอะมันก็อยู่ที่เขาเพราะเขาเป็นแผลไปแล้วไง
<laughs> อ่าอ่า ครับ
คือต่อให้เราจะคลีนยังไงมันก็มีแผลนี้ของเขาอยู่เข้าใจไหม
อืม
อ่าอ่า
เออก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆจนตอนนี้ก็10
ครับ เยี่ยม
ปีครับ
โอ้เยี่ยมเลย
นี่ไงจนได้จดทะเบียนความรักหวานแหววเย้
ครับ อ่าเรื่องของพี่ทั้งสองยังไม่จบครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากรู้วันนี้นะในรายการนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่เนี่ยไปพักเบรกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสองคนนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นคู่รักถ้าดูในโซเชียลมีเดียก็จะเห็นคลิปเขาไปเที่ยวไปเดินป่าอะไรนั้น มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนึ่งในสองคนนี้เกือบจะต้องเสียชีวิต
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวให้กลับมาเล่าครับในคุยแซ่บshow ครับกลับมาที่แขกรับเชิญที่เราคุยกันมานะครับตั้งแต่เบรกที่แล้วนะครับแล้วเราเกริ่นกันไว้ว่าเราจะให้เขาอัปเดตนะครับนาทีชีวิตที่เป็นแบบนาทีเฉียดตายของทั้งพี่อักแล้วก็คุณแพทนะครับว่าไอ้นาทีเฉียดตายเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงนะครับเอากลับมาอัปเดตกันนิดนึงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ไหนยังไงครับพี่อักพี่แพทครับ
ไปเดินป่าเดินเขาที่เอเวอเรสต์ base camp ครับเป็นเส้นที่เขาเดินกันปกตินั่นแหละ
ครับ เส้นยอดฮิตใช่ไหม
เส้นยอดฮิตแต่ว่าพอเราขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอาการแพ้ที่สูงเกิดขึ้น
ครับ อ่า
มันแพ้ที่สูงมันจะมีทั้งสมองกับปอดแต่แพทอะแพทเป็นที่สมอง
ครับ
คือเราสังเกตอาการเขายังไงว่าเขาเริ่มเปลี่ยนไป
อ๋อ
คือเวลาที่สูงออกซิเจนมันจะเริ่มน้อยครับแล้วพอร่างกายเราออกซิเจนน้อยอ่ะมันก็จะหาวเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
อืม
เขาเริ่มแบบเดินแล้วก็ง่วงนอนเดินแบบสลึมสลือเหมือนคนง่วงนอนเดินอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปกติเวลามีอาการอย่างเงี้ยให้เขางีบแป๊บนึงแล้วก็จะเดินได้ต่อแต่วันที่เกิดเรื่องอ่ะเหมือนเขางีบไปประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วคือนั่งงีบแบบปกติอย่างเงี้ยครับนั่งงีบไปแล้วก็ไม่ฟื้นสักที
อ่าอ่า ครับ อ่าอ่า อ่าฮะ
ฮะ
เออเหมือนแบบหลับไปแบบ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ใช่ไม่ฟื้น
ใช่ มันเดินต่อไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
คือนั่งหลับไปคือหมดแรงไปเลยหมดเหมือนหมด
ครับ
ง่วงมันง่วงค่ะพี่มันง่วงมาก
สติอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แต่โชคดีที่มีไกด์ของ เขาผ่านมาของกรุ๊ปทัวร์อื่นเขาผ่านมาแล้วเห็นอาการ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนไกด์ก็คงรู้ว่าอาการอย่างเงี้ยมันไม่ work
อืม
ก็เลยเอา
ครับ
oximeter มาวัดว่าดูออกซิเจนในเลือดของแพทเหลือเท่าไหร่ซึ่งคนปกติอ่ะมันต้องแบบว่า98
อืม
99
ครับ
ถึงจะโอเคแต่ตอนนั้นแพทเหลือแบบ63
อ่า โหต่ำมาก
เออแล้วเขาบอกว่าต้องลงด่วนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ค่ะ
ลงจากความสูงนั้นด่วน
ครับคุณแพทแล้วตอนนั้นอาการที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนอกจากหาวแล้วง่วงแล้ว
มันเหมือนมีภาพหลอนนะคะ
อ่าฮะ
เออแล้วก็ง่วงแล้วก็เหมือนในภาพหลอนก็คือเห็นว่าคนที่เดินมาวัดให้อ่ะเป็นดาราฮอลลีวูด
อ่า ฮะ
เราก็เฮ้ยใครอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเขาชื่อเคสสักอย่างอะแต่ว่าแพทนึกว่าเป็นแบบนิโคลัสเคสมาวัด ซึ่งแบบไม่ใช่ไม่ใช่
ครับอันนี้ไม่ได้ตลกนะอันนี้คือ
ไม่ได้ตลก
เรื่องจริง
มันมีเป็น
เป็นภาพ
เรื่องจริง
มันเป็นภาพหลอน
ภาพหลอนอย่างนั้นจริงๆ
หลอน
ใช่
ใช่
โอ
ครับ
ครับ
้
แล้วเหมือนเราก็ต้องประคองเขากลับมาลอจที่เพิ่งเดินออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
คือเดินออกมาจากเมืองนั้นได้15 นาทีเอง
ครับ
แล้วก็กลับลงมาที่เดิม
แต่ขากลับมันไม่ใช่15ไงเพราะว่าเขาสภาพแบบต้องประคองใช่แต่เหมือนพอทุกคนเห็นเขาก็มาช่วยกันครับเอาแบบฝรั่งก็เอาพวกน้ำกระเทียมซุปกระเทียมมาให้ดื่มเพื่อ
เราต้องแบกเขา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แบบว่าให้มันดีขึ้นให้ร่างกายมีออกซิเจนมากขึ้น
อ่าฮะ
สุดท้ายก็ไม่ไหวต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับลง
ครับ
ขึ้นฮอไปเลย
ความ
ขึ้นฮอลง
ขึ้นหอกลับ
โอ้โฮ
กลับไปแบบกาฐมาณฑุเลย
ครับความ
ค่ะ
ครับ
อันตรายของมันถ้าเกิดว่าเราทู่ซีที่จะเดินไปต่อมันจะส่งผลเสียอะไรกับการเดินขึ้นเอเวอเรสต์ในครั้งนี้บ้างครับ
คือเหมือนเคยมีคนไกด์ที่นั่นเขาก็จะเล่ากันว่ามันจะมีคนที่แบบ
อ่าฮะ
push ตัวเองไปบางทีเขาไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบอีกนิดเดียวมันจะถึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เดินไปฝืนร่างกายตัวเองเดินไปแล้วก็ไปนอนที่นั่นแล้วก็หลับไปเลย
อ่า หลับไปเลย
อืม
ซึ่งผมก็เคยอ่านมาเหมือนกันนะซึ่งการใครที่จะไปพิชิตเอเวอเรสต์ได้นี่คือแบบถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแบบเคสของคุณแพทเงี้ย ออกซิเจนไม่พอบางคนหลับไปเลยหรือบางคนแข็งคาอยู่ที่
อืม
อันนั้นคือขึ้นยอดแต่เราไปแค่แบบแค่ 5,300
ขึ้นยอด แค่ข้างล่าง อ่า
ตรงตีนเขาแต่บนยอดอะมัน8,000กว่าซึ่งบนยอดอะมันอันตรายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแค่5,300เนี่ยมันก็สูงกว่าในไทยแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีว่าไม่ดื้อไปต่อลงมาเพื่อจะไปโรงพยาบาลแต่เห็นบอกว่าก็ไม่ค่อยมีสติอยู่บนฮอคุณทำยังไงกับคุณแพท
คืออยู่บนฮอเนี่ยเราก็จะเห็นทางที่เราเดินมาแบบตลอดเกือบ10 วันเนอะ
ครับ
เราก็จะตื่นเต้นว่าแบบโหทั้งวิวภูเขาทั้งแบบว่าทางแบบนี่เราเดินมายาวขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้โหคุณเดินเป็น10 วันเลยเหรอ
เออคือจริงๆทั้งรูทมาประมาณ16ครับ
อ๋อ คือเดินแล้วพักเดินแล้วพักแต่วันที่เกิดอาการคือเพิ่งเดินออกมาจากจุดพักเนี่ย15นาที
โอ้โห
ใช่
ใช่
ถูกไหมอ๋อ
ใช่แต่ว่าเราพอขึ้นฮอเนี่ยมันก็จะเห็นทางที่เราเดินมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
เราก็จะแบบตื่นเต้นกับวิวภูเขานู่นนั่นแต่หันไปหาเขาอะคือเหมือนเขาหลับแหละ
ครับ
แล้วเราก็แบบเอ้าคือเหมือนมันจะลงอยู่แล้วแล้วเออก็เลยแบบพยายามเรียกไม่ให้เขาหลับอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องแบบ
อ่า ครับเพราะว่า
ต้องคอยปลุกเขา
ครับ
ทั้งแบบตบตบตบหน้าอะไรเงี้ย
ฮะตบหน้านี่คือตบประมาณไหนครับพี่
ใช่ ตบแบบ
ไม่ตอนแรกเขาแค่นี้แล้วไม่ตื่น
เอาแค่นี้
<laughs> ใช่
สักพักเขาแบบอย่างเงี้ยแล้วจนเราแบบ
ฮะ ฮะ จริงเหรอ
ไม่คือมันสะกิดแล้วมันแต่มันก็แรงอยู่นะคือเรา
เจ็บ
อ่า
ว่าแรงแล้วนะแต่เขาก็ไม่ตื่นไม่รู้สึกตัวคือเหมือนเขาหลับอยู่อะไรเงี้ยครับบนเฮลิ
ครับ แล้วตื่นไหมพอเจอช็อตที่แบบ
มันแบบเกิดอะไรขึ้นแบบโดนแบบแรงมากอ่ะ
อ่าอ่า ครับเพราะอะไรทำไมถึงไม่อยากให้เขาหลับไปครับ
ตื่น เขากลัวเราหลับไปเลย
ก็กลัวว่าเดี๋ยวพอหลับแล้วมันจะยาวเพราะมันจะลงแบบมันจะปลอดภัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็คือกลัวว่าแบบพอเขาหลับแล้วเดี๋ยวมันปลุกยาก
อ่าอ่า ครับ
ก็เลยแบบเออ พยายามปลุกแรงๆหน่อย
ฮะ
ใช่
ช็อตตบไม่ได้เพิ่มอารมณ์อะไรเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใส่ส่วนตัวไปนิดนึง
เอ้ย
<laughs>
แต่ก็ทำให้มีสติจนถึงโรงพยาบาลจนได้อะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้น่ากลัวมากเลยอะคุณผู้ชม
เออ ครับอ่ะก็ใครที่จะไปพิชิตเอเวอเรสต์นะต้องศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เตรียมร่างกายกันให้ดีนิดนึง
อืม ใช่ค่ะอ่ะคู่นี้เขาผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่ก็หลายคนตั้งคำถามแต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้วทำไมถึงไม่ตัดสินใจมีลูกสักทีอย่าเพิ่งตอบนะเดี๋ยวให้กลับมาตอบช่วงหน้าค่ะ
ครับ คำถามที่อยากรู้เลยว่าโอเคคบกันเป็นแฟน4ปีจดทะเบียนสมรสกันมาแล้ว6 ปีนะงานแต่งอะไรยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าติดโควิดอะไรกันไปนะติดโควิดหมายถึงว่าช่วงโควิดพอดี
6 ปี
เออ
ทำไมถึงยังไม่มีทายาทกันสักทีครับ
อยู่กันแบบนี้มัน
happy
happy แล้วใช่ค่ะ
อ่าฮะ
มันคล่องตัวกว่า
เออ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องเป็นสูตรสำเร็จว่าเหมือนแต่งงานแล้วก็ต้องมีลูกอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเหมือนเรารู้สึกว่าพอมีลูกด้วยทุกวันนี้โลกด้วยอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ยมันเราว่ายาก
ครับ อือฮึ
ยากไหม
ของผม อยากมีอยู่แล้วแต่ก็มียาก
คือเหมือนถ้ามีแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามีแล้วเราดูแลเขาได้ไม่ดีเราไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ย
อื
อ่า
ไม่จำเป็นต้องแบบมีแล้วต้องมาดูแลพ่อแม่ตอนแก่อะไรเงี้ย
ม
ณตอนนี้นะณตอนนี้ความคิดทั้งคู่ก็คือเห็นตรงกันว่าโอเคยังไม่อยากที่จะมีอย่างนี้คล่องตัวกว่าแต่อนาคต
ครับ ครับ
ใช่
ก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
อ๋อปิดเลย
ใช่
คุยแล้วไม่มี
ไม่มีเลย
คือตั้งใจเลยว่าไม่มีอยู่แล้ว
อยู่กันสองคนแบบนี้แหละก็มีความสุขเหมือนกันเนาะคนไม่มีลูกกันเนาะ
ใช่
ครับ
เอาอย่างนี้ทั้งคู่นี้มีเรื่องเมาส์อีกเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวกลับมาเมาส์กับเขากันต่อค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ